หรือเรียกสั้นๆว่า เบคอนนั่นแหละ อุ้ยวิ่งเร็วมาก สวัสดีขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ด่าน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้สมเด็จเฝ้าทูลละอองพระบาท
Mystery Legend ใช่ไหม ถ้าใช่อ่ะถ้าอ่านผิดขออภัยกันด้วยนะ ไม่ได้เล่นด่านนี้มา ห้าวันนะ นั่นแหละห้าวัน
เวลา เก้านาฬิกา
เพราะขี้เกียจฟาร์มนะ
สามสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ตั้งแต่ร้านเป็นต้นไปอ่ะผมขอแนะนำ ให้เป็นสัตว์เลี้ยงหลัก
เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายฉันประเสริฐเหมาะ
พันเป็นต้นไปนะ คือถ้าหลักร้อยอ่ะ คือ
ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้
ใช้ได้อยู่นะหลักร้อยแต่แนะนำเป็น
นำนายประสงค์อัครานุเคราะห์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทุนสภาไทยกู้ภัย
ห้าร้อยขึ้นไปนะเพราะมันฟาร์มโคตรยากอ่ะ ห้าร้อยขึ้นไปอย่างเช่น ไอตัวอีโวตรงนี้ แปดร้อย นี่ แปดร้อย
นายชูโชติเจริญโรจน์คณะกรรมการสำนักจัดหารายได้กู้ภัยจำกัด
อันนี้คูณ speed เฉยๆ อันนี้ห้าร้อย อันนี้ได้อยู่นะ
นำคณะผู้บริหารบริษัทและคณะผู้อบรมอบรมระดับภูมิภาค
ซึ่ง สัตว์เลี้ยงที่เทพเทพ
สมเด็จ
เทพอ่ะ
เรีย
มันจะอยู่ในโซนนี้
ภายใต้หัวข้อ Bringing Reality to Reality เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะสุ่มในตู้นี้แล้วนะ
สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิดสิบเก้าและโรคระบาดต่างๆ
แฮงแฮงความจริงผม อีโวไปแล้วนะ แต่ก็ได้กับคนอื่นไปแล้ว ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันจะดี
นายธวัชชัยเพียรสมบูรณ์
มันไม่มันไม่ได้คุ้มนะ
นำคณะผู้บริหารหอการค้า
ผมต่อยไอ้เลือดหนึ่งล้านกี่ทีอะ
กู้ภัย
หนึ่ง สอง
และ
สามสามทีตาย
ผู้บริหาร
เลือดห้าแสนเนี่ย
ผู้ บริหารบริษัท
หนึ่ง สอง สองทีตาย
ในป้องกันภัย
อืม ได้อยู่นะ ก็ฟาร์มได้อยู่นะ เงิน เงินอันเนี้ย ผมมี เงินตระกูลใหม่อ่ะ มีหกหมื่นแปดแล้ว ไม่พอ
สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จออกณวังสระปทุม
แต่ถ้าใครอยาก
พระราชวโรกาสให้ผู้
ได้สัตว์เลี้ยงผมก็ได้อยู่นะ
สถานีหอการถวาย
ซึ่งผมจะให้ตัวนี้
งานโครง
หรือตัวนี้ดี เอาตัวนี้ดีกว่า หน้ากากทองคำนะ บวก เก้าสิบห้า
มูลนิธิป้องกันโรค โอกาสนี้
แต่ถ้าเป็นแบบ
สองพันห้าร้อย
เออ เป็นแบบ เออ เอฟ ซี อะ เอฟ ซี ไปเลย ผมให้ตัวนี้ไปเลย หน้ากากทองคำแบบ อีโว
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการขับปราบโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งที่สอง
โอ้โห ผม ไม่แนะนำไอตัว ไอไอนะถึงแม้มันจะ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เถอะแต่ คุณสามารถเอาตัวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาอีโวรวมกันได้ มันดีมาก บวกสามร้อยเลยนะ
สี่สิบหกนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราช
มันมันแบบดีสุดๆอ่ะดีดีแบบ เกินขนาดอุ้ย เขามีแฮงค์อีโวด้วย
อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี
และคุณช่วยจะคอมเมนต์ผมหน่อย
จึงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์
ว่าจะให้ผมสุ่มแท้ง
นำ สิ่งของโรค
เป็นอีโวหรือเปล่า ช่วยบอกผมนะในคอมเมนต์ ถ้าอยากผมถึงเลย เดือน อ่ะ
ความห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชน
อืม ตู้นี้
และสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
ตัวห้าเปอร์เซ็นต์
โดยทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโรคดังกล่าวอย่างจริงจัง
คือเราคือแม่ผมอ่ะแม่ผมก็เล่นแมปนี้นะ
ซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์
แม่ผม น่าจะเป็นหลักสิบล้านไปแล้วนะแม่ของผมอ่ะ
ถือเป็นการรณรงค์ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอันเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ
โอ้โห คือแม่ของผมก็ช่วยสุ่มนะ ทำให้ได้ตัวนี้มา
เพื่อให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความปลอดภัย
มันดีไหมมันดีนะ
ลดความเสี่ยงการแพร่กระจายและความวงจร
หลักพันเลยอะ
สุนัขบ้าไม่ให้ส่งอันตรายมาสู่คน
หนึ่งพันสอง
ในการนี้ทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์
ไปต่อ ผม rebirth ไปกี่รอบ
จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผม rebirth ไป
โรงพยาบาลสัตว์พิมาน
สิบห้ารอบ
ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬา
คือจะไม่ค่อยได้นะ
สมัยตั้งแต่ปีสองพันหนึ่งหกตัว
ซึ่งผมจะไม่ rebirth แล้วนะ เพราะจนกว่าจะถึงสามสิบนี่ก็นานนะ
สมเด็จเพศผู้ห้าตัว และเพศเมียสามตัว
โอ้ย no
ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี
มันไม่ได้เจ็บนะ แต่มันกระเด็นจะทำให้ตายอ่ะ
ทรง
<laughs> กระเด็นไปเลย มันไม่ได้ทันต่อยเลย ไอ้นี่ต่อย นี้เออไม่ ไม่ ไม่ ไม่
ในการดำเนินงานเพื่อโครงการให้มีความต่อเนื่อง
เกือบตาย เอาเป็นว่าเราอย่าไปสนใจเรื่องนั้น มาถึงการแนะนำประตู
ค่ำวานนี้ทรงกรมหลวงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
แนะนำประตูคืออันนี้ผมเข้าไม่ได้เพราะ มันต้องหนึ่งพัน strength
เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที
ซึ่ง คือถ้าเกินหนึ่งพัน strength คือ
พีวัน ทรงร่วมบันทึกภาพรายการทีวีนัมเบอร์วันวาไรตี้ทรงทอล์กศิลปินเทศ
มันจะเข้าไม่ได้เลยนะ แกคือผู้เทพแล้วผู้เทพก็บ้าโดนต่อยทีนึงตาย
ทรงตอบจดหมายสมาชิกทีวีนัมเบอร์วันเพื่อเป็นแนวทางพัฒนาคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องการ
อ่ะ ประตูต่อไปคือประตู rebirth หนึ่ง ซึ่งเป็นประตูสีฟ้าบลูบลูเบอร์รี่
โดยมี นายรัชชานนท์จันเพียร
ไม่ต้อง
ไทยกรมประชาสัมพันธ์จะทำรายการทีวีนัมเบอร์วันวาไรตี้เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการทีวีนัมเบอร์วันกับสมาชิก
มือลั่น ไม่ ไม่ขอโทษขอโทษ มือลั่น ขอโทษครับขอโทษ อ่ะเริ่มแรกมาให้ยกน้ำหนักตรงนี้ ก็ยกน้ำหนักตรงนี้
ออกทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ก็ยกอันนี้ อย่าไปยกอันนี้นะ มันวุ่นวาย
เอช ดี
ขอโทษครับ แล้วก็ยกอันนี้
สามสิบนาที
แล้วก็ยกอันนี้ แล้วก็ยกอันนี้ ต่อไป rebirth ห้าครั้ง ไปต่อ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
โอเค ต่อไป rebirth
นเรนทิราเทพ
ห้าครั้งนะ ห้าครั้งมันจะวุ่นวายไปหน่อย
ราชธิดาพระราชทานพระ
ซึ่ง มันใช้ถึงแปดหมื่นเลยนะ แต่มันง่ายมากสำหรับ มาแรกอันเนี้ย คือคุณไม่ต้องไปฟาร์มอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ ฟาร์ม speed กันเลยดีกว่า ผมมี speed ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดหมื่นห้าแล้วเนี่ยโอ้โห
โสภณพระราชทานพระวโรกาสให้ นายซอดะ วาลีผู้อำนวยการบริหารสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือยู
ของอุปกรณ์ที่ เยอะที่สุด ก็อันนี้ นะสีม่วงอันนี้
เอ็น โอ ดี ซี และผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติณกรุงเวียนนาเฝ้ารับทูลเกี่ยวกับประเด็นยาเสพติด
คือไออันเนี้ย มันเกือบเท่าๆกับไอหินอันนั้นเลยผมก็เนี่ย ต่อไปรีเบิร์สสีทอง รีเบิร์สสีทองคือ ไม่ค่อยมีอะไรนะมันมีหิน ก็นะ เปล่าด้วย แต่เขาอาจจะขี้เกียจ
สองพันยี่สิบสอง
เนี่ย
ถึง สองพันยี่สิบหก
เริ่มแรกคุณจะยกอะไรไม่ได้ทันที
เวลาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วมันก็ยกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
คุณต้องฟาร์มให้ถึงยกอันนี้นะซึ่งผมดูไม่ได้มันจะขึ้นแบบ
เสด็จเยือนแทนพระองค์ ณ ศาลาดุสิต
ขึ้นให้กด
สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระ
ใช้นะ ก็ฟาร์ม speed อย่าไปฟาร์ม speed ตรงนี้เลย ขี้เกียจนะมันเหนื่อย อะไรก็ไม่รู้
นายธวัชชัย เลาห
ฟาร์ม speed ที่เดิมนั่นแหละ
สอน นายกสมาคมกีฬาสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
ที่ผมแนะนำอ่ะสีประตูสีม่วงเนี่ย
และ
ต่อไปมาถึงการฆ่า
ที่ทำให้ ของกระทรวง
เออผมมี sprint ผมไม่เปล่า คือถ้าเราเข้าร่วมกลุ่มจะได้ sprint อีกหนึ่ง
เข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัล ณผู้แทนองค์กรผู้สนับสนุนตำรวจการแข่งขันกีฬาแห่งสมาคมการรางวัล
sprint นะ ไป สีทอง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 
ผู้ประกาศรางวัลเพื่อภาคผลการแข่งขันเข้ารับพระราชทานด้วยที่ระลึก
ดวงไม่ค่อยมาเลยอะ ตอนมืดอาจจะดวงไม่มาแต่ตอนเช้า
ผู้แทนประเทศไทยประกาศ
ดวงอาจจะมาตัวเด้
ถึงการสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
ต่อไปต่อ ต่อต่อมาต่อ
ให้การงานโดยคณะรัฐมนตรีพระอัธยาศัย
เออ อู้ได้อยู่นะ เออผมมี quest ด้วย quest ยังไม่จบเลยเพราะ quest มันยากมาก เก่งก่อน เอ้า
นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย
quest เนี่ย ได้ไอ้สีทอง ห้าอัน เยอะมากก็รวมๆได้ห้าหมื่นอ่ะ
นำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คือเราต้องอยู่ที่เนี่ยจนกว่ามันจะครบ
เฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเสด็จลงเชิดชูเกียรตินักกีฬา
เวลา ผมอาจจะไม่ครบนะ
ดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมาด้วย
โอ้โหต่อยไม่เข้าเลย
นายอิสเรศ รัตนศิริ นายกสมาคมนักศึกษาการแพทยศาสตร์และฝ่ายบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ไม่ใช่คนนี้
นำคณะกรรมการสมาคมนักศึกษาเก่าทางวิทยาศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าสายเงิน
คนนี้ อ๋อ นี่ไงนูบเขาคือนูบ อ๋อเขาคือนูบเคเคเค
ได้จากการจัดการแข่งขัน
ค่าพลังสี่ล้าน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ผมขอทำ quest หน่อยก็แล้วกัน สิบล้าน ไม่ต้อง หลักสิบล้านนะ ผมก็ยังไม่ถึงนะ เพราะขี้เกียจฟาร์ม ฟาร์มยากพอสมควรเลย หลักล้านเป็นต้นไป
ประเทศจีนและ
เบรเกอร์
เดิน จักรยานซึ่งก็เหลือ
เบคอนเบอร์เกอร์ ปวดเถอะ
คืนนี้ที่รอคอยของ
หนึ่งร้อยสี่สิบนะ
ห้ามพลาดติดตามชมในละคร
เย้ คือถ้า คนที่เป็นราชาอยู่ตกสนามเวทีคือ เขาไม่ได้เป็นเลยนะ เราก็ต้องระวังด้วย โอ้
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
น้ำมัน ไอคนนี้นี่ว่า
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ยี่สิบเอ็ด เอ้ยยี่สิบเจ็ดล้าน โอ้เพื่อนอย่าไปส่งสัตว์เลี้ยงนั่นเลย
วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กระจอก
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนาม
สัตว์ เลี้ยงในตัว
ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์
ยา เออ
ดับเบิลยูดับเบิลยูดอท
ไอตัวสามหัวสีขาวอะมัน บวกสามร้อยเอ็มแถมรีเบิร์สสามสิบกว่ารอบอะ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
หมายถึงรอบสามสิบรอบนะ โอ้ โอ้ my god
วันคล้ายวันสมโภชวันเกิด
ชิบหายอย่ามาตบดิฉันแน่ๆ
มหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติ์จาริณีสิริวัฒน์รัชเทวีจุฬากรกุลชาติสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน
เรียบร้อยหนูเอื้อยตาย ตายแน่จังหวะนี้ ตายแน่
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์
ออกไปแล้วใช่ไหม
ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์
โอเคออกไปแล้ว
ดับเบิลยูดับเบิลยูดอท
ผมขอทำ quest หน่อย
office ดอททีเอช
quest ยังไม่จบเลย
ระหว่างวันที่ หนึ่งถึง
quest มันต้อง
สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นานเลยอะ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะติดตามติดตามพบกับคุณวานิสาคุณเจษฎานะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรนุช
คนนั้นเขาก็ยัง อยู่หรือเปล่า อืม
ทิพย์สิริการติดตามสวัสดีค่ะ
ผมว่าไอ้ quest นี้ค่อยทำทีหลัง เพราะมันยากมาก มันต้องกดแบบเนี้ย แล้ว เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆนั่น ผมว่าให้คนอื่นดีกว่า ก็ฟาร์มยากด้วยนะ แกคิดจะต่อยฉันเหรอ อือ ต่อยไม่เข้า นี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ อืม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 ต่อยก่อน ไป จะไปไหนกันต่อดี ร้อยคน เอ้ย เอ้าลืมไป <laughs> ขอโทษ หลักอะไรวะ หลักร้อยล้านหรือเปล่า เออร้อยล้าน หลักร้อยล้าน ชื่อจะเป็นสีม่วง โอ้โห ฟาร์มยังไงวะ แล้วนี่ พันล้าน ตามหานาย ต้อง ซ้ำเอง เอ้าคนไทยเหรอเนี่ย เนี่ยชื่อสีม่วง โอ้โห แล้วโอ้โห หนึ่งพันล้าน แค่สองร้อยห้าสิบล้านก็ยากที่จะเชื่อแล้วนะ แต่นี่พันล้าน อืม อืม ไว้หลัง ไว้หลัง เดี๋ยวค่อยฟาร์มกัน มันไม่มีอะไรหรอก รออัปเดตอย่างเดียวอ่ะ เพราะผมขี้เกียจฟาร์มมากเลย เอาไว้ทีหลังว่างๆก็ ฟาร์มกันแล้วกัน แล้ว quest นี้ก็เอาไว้ทีหลัง ขอตัวลาไปก่อน อ่ะ นั่นแหละ ขอตัวลาไปก่อนนั่นแหละ โอเค ซึ่งผมคือเบรเกอร์ ผมต้องลาไปก่อนนะ ขอแค่ สิบห้าไลค์ก็พอ โอเคนะ สิบห้าไลค์ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไร ฉันไม่รู้ล่ะ ฉันขอตัวลาไปก่อน ฉันคือเบรเกอร์ เข้าใจกันนะ